สวัสดีครับพี่ๆมาพบกับต้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรอบ รอบสุดท้ายของต้อมนะครับ คือรอบที่สามนะครับ ก็คือการใส่ปุ๋ยรับท้องหรือท้องนะครับ การใส่ปุ๋ยรับท้องนี่จำเป็นหรือไม่กับการที่ว่าใส่เป็นรอบสุดท้าย บอกได้เลยว่ามันจำเป็นมากนะครับ ถ้าพี่ๆคนไหนไม่ใส่รอบสุดท้ายเนี่ยต้อมบอกไว้เลยว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยจะน้อยมาก คือธาตุอาหารที่เขาจะนำไปใช้เพื่อทำการหล่อเลี้ยงรวงออกมาทำเป็นน้ำนมนะครับ เขาก็จะไม่มีตรงนี้เข้าไปเติมเต็มนะครับ คราวนี้ต้อมจะมาพูดว่าต้อมใส่สูตรไหนดีกว่าตอนรับท้องกับท้องเนี่ยนะครับ ก็ต้อมที่ต้อมได้ใส่มาทุกครั้งนะครับ ต้อมก็จะใส่ยูเรียนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจน สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กับปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 เสมอนะครับ ถามว่าทำไมต้อมใช้แต่สูตรนี้ตั้งแต่แรก ต้อมบอกเลย ต้อมใช้สูตรนี้แล้วของต้อมออกมาดี ต้อมก็เลยใช้สูตรนี้ ถามว่าสูตรอื่นก็ใช้ไหม ใช้บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ตลอดนะครับ ก็ จะมาพูดว่าสูตรที่ต้อมใช้คือยูเรียสองลูกกับปุ๋ยสูตรหนึ่งลูกนะ อัตราการใช้คือได้สิบไร่นะครับ หรือน้อยกว่านั้นก็ได้ครับ แล้วแต่ แล้วแต่สภาพดิน ต้องดูด้วยว่าถ้าสภาพดินเรางามเกินไปเราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะนะครับ เราก็ใส่แค่พอแบบให้เขาตั้งท้องได้ก็พอแบบพาวๆไป แต่ก่อนใส่ปุ๋ยต้อมขอขอแนะนำหนึ่งอย่างครับที่ต้อมได้ทำมาที่ศึกษามาเนาะก็การใส่ปุ๋ยนี่เราไม่ไม่สมควรที่ว่าจะใส่น้ำลงไปในนาข้าวให้ให้เยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินเกินไปเนี่ย เวลาเราหว่านปุ๋ยลงไปแล้วเนี่ยเขาจะได้รับเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยก็คือนำไปหล่อเลี้ยงลำต้นอ่าหล่อเลี้ยงตอนที่ว่าเขาจะแทงช่อออกมาเนี่ยน้อยมากเราต้องใส่น้ำพอเหมาะนะครับ ไม่ต้องเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีวิทยากรรมใหม่ก็คือว่าถ้าข้าวท้องเนี่ยเราไปหว่านเราก็ต้องเหยียบต้นข้าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวนี้มีโดรนบินครับ โดรนบินถามว่าดีไหมก็ดีครับ ประหยัดเวลาแล้วก็ทั่วถึง แต่เครื่องก็มีอีกเหมือนกัน เป็นเครื่องก็ไว คราวนี้ต้อมอ่ะ ต้อมก็ใช้มือหว่านกันกับตั้มสองคน ถามว่าทำไมต้อมไม่ใช้เครื่อง เพราะหนึ่ง เราเคยหว่านด้วยมือเนาะ มันถนัดแบบนี้ ก็ ก็ ก็ใช้ไปแบบนี้ ถามว่ามันก็เหยียบต้นข้าวไปบ้างนะครับ แต่เพื่อประหยัดต้นทุนหนึ่งอย่างคือเราเราทำได้ตรงไหนเราทำได้เราก็ประหยัดตรงนั้นไปไอ้ไหนเราทำไม่ได้เราก็ค่อยไปจ้างเอาว่าอีกทีนึง ต้อมก็จะไม่แนะนำบอกว่าสำคัญนะครับ การใส่ปุ๋ยรับ รับท้องนะครับ ก่อนท้องหรือท้องนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับ ถามว่าปุ๋ยตัว อ่าสิบห้า สิบห้า สิบห้า บวกตัวศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เนี่ย จะดีไหมหรือว่าที่ว่าต้อมใส่แค่ตัวนี้ตัวนี้จะดีต้อมบอกไว้เลยนะครับ มันดีหมดนะครับ อยู่ที่ว่าพี่ๆจะเลือกอ่านำไปใส่เอา หรือพี่ๆอ่าคนไหนที่เคยทำแล้วใส่ปุ๋ยสูตรไหนดี พี่ๆช่วยคอมเมนต์ช่องต้อมด้วยนะครับ ต้อมจะเข้าไปศึกษา เพราะว่าต้อมก็ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้ตัวอื่นสักเท่าไหร่ ต้อมส่วนใหญ่ต้อมสั่งปุ๋ยมาต้อมก็จะเอามาทีเดียวเป็นอย่างเดียวกันเลย คราวนี้ถามว่าผลผลิตมันก็มันก็ได้ครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า สูตรอื่นน่ะเขาจะดีหรือเปล่าหรือตาอะไรดีเงี้ยพี่ๆคนไหนที่ใส่แล้วดีก็แนะนำต้อมมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต้อมจะได้นำไปมาใช้บ้างนำไปศึกษาดูว่าเออถ้าใช้ได้ต้อมจะได้นำมาใส่แปลงข้าวของต้อมมั่งนะครับวันนี้ต้อมก็ขอ ฝากช่องเล็กๆหนึ่งช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตอีกทีหลังจากที่ต้อมหว่านปุ๋ยไปได้ สามสี่ วันว่า เขาจะเขียวขึ้นมาประมาณขนาดไหนนะครับแล้วหลังจากที่ต้อมฉีดหว่านปุ๋ยเสร็จเดี๋ยวต้อมจะฉีดยาอีกครั้งสุดท้ายนะครับ หรือต้องคอยดูว่าเขามีโรคมีแมลงหรือเปล่าเพราะต้อมยังไม่เคยฉีดฮอร์โมนให้ข้าวเลยก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ